สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งนะคะในคลิปถ่ายทำกันที่สวนเกษตรพอเพียงของพี่ศรีพันธ์คำปันล่านะคะ วันนี้เรามาเที่ยวสวนกล้วยค่ะ ซึ่งอยู่ในสวนบริเวณเดียวกันค่ะ พี่พันธ์เดินชมเลยค่ะ เชิญพาชมเลยค่ะ
แถบนี้จะเป็นแถวนี้จะเป็นกล้วยหอมทองหมดเลยนะคะ
โอ้โห
นี่แก่ละ
โอ้ยสวยอ่ะ
ค่ะ
มีใครจองยังคะเนี่ย
เนี่ยมีละอันนี้มีแล้วค่ะ
มีแล้วเหรอ
กล้วยหอมทอง
ดูกล้วยหอมทองนะคะ นึกว่ายังไม่มีเดี๋ยวหนูจองสักหวีนึง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราแก่แล้วก่อนจะเรียกขายเขาจองหมดแล้วเนี่ยนี่พี่ใหญ่จอง
เหรอ
พี่ใหญ่โทรมาเมื่อคืน
ให้หนูสักหวีนึง
เออก็ไปซื้อเลยได้เลยค่ะ
ซื้อใครซื้อพี่ใหญ่
อันนี้กำลังเลขอยู่ มีหลายเครืออยู่ค่ะแถวนี้จะเป็นกล้วยหอมทองหมด อันนี้โกโก้อีกละโกโก้นี่ไปทั่วหมดเลยเพราะเราหวังอาชีพนี้ไปโดยตรง เพราะว่าราชภัฏเขารับซื้อค่ะสิบปี
ทางนี้ทางนี้เป็นอะไรนี่
อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ กระเทียมนี่ได้สองเดือนกว่า อันนี้ใส่แต่น้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักชีวภาพเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปุ๋ยเลยเหรอคะ
ไม่มีค่ะ เพราะเรากำลังจะเราจะได้ราคาดีกว่า ที่เขาชาวบ้านเขาใส่สารเคมีอะค่ะ เราไม่ต้องพ่นหญ้าคุมหญ้า เพราะว่าเราต้องใช้คนทำมันจะราคามากหน่อยแต่มันดี ค่าแรงคนนำแพงอะ
แล้วไปถ่ายต้นหม่อนมั่งหม่อน
หมอนนี่หมอนนี่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยออก
ลูกหม่อน ลูกหม่อน ทางนู้นนะคะมีมี
นี่ค่ะ ต้นหมอนนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ต้นหม่อนนะคะ
ต้นหมอนนี่ไม่ธรรมดานะ มีตำลึงขึ้นด้วย กินได้ทุกวัน
นี่ค่ะ มีตำลึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวหนูอยากเอาไปต้มจืดก็ได้นะ
ไต่ไต่ขึ้น
เนี่ย
แล้วก็
เดี๋ยวรอ
ไหนไหนลูก
ลูกอยู่นี่ไง
เอ้าหม่อนไม่มีแล้วเหรอ
นี่ไงลูกมันกำลังไม่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันออกละนี่กำลังเริ่มขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวเอาเอาตำลึงออก
มาถ่าย นี่ค่ะ นี่ค่ะลูกหม่อนค่ะมา นี่ค่ะลูกหม่อนนะคะสีแดงๆนี่ค่ะชมพู
อืม กำลังเริ่มจะออกมันออกเป็น
เพิ่งเพิ่งจะเริ่มออก
นั่นน่ะ ค่ะ แต่ต้องเอา
นี่นี่ก็ใช่นะคะ หม่อนเนี่ย หม่อนใบหม่อนจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ เนี่ยกำลังเริ่มออกเห็นไหมลูกลูกลูกลังเล็กอยู่
ใบหม่อนปลูกคู่กับโกโก้เลยเหรอคะ
ให้มันบังกันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวยังให้โกโก้มันแข็งแรง
แล้วก็นี่ตำลึงนะคะตำลึงนี่เป็นผลไม้ เอ้ยเป็น
กิน ต้มจืดอร่อย
เป็นไม้ใบไม้ที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ สูง สูงมากเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะเป็นสวนผัก พี่พันธุ์ทำผักด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่มีมะละกอด้วยนะมะละกอนี่เริ่มปลูกทั้งใหม่ทั้งเก่ามีลูกแล้วก็ไม่ยังไม่ออกลูกก็มี ทั้งมี
นี่พันธุ์อะไรคะอันนี้
อันนี้พันงาช้างค่ะกำลังออกแล้ว
เพิ่งเคยได้ยินนะ พันธุ์งาช้างเคยได้ยิน
ค่ะ มันเตี้ยแล้วก็ลูกใหญ่
เคยได้ยินแต่แขกดำกับ
นั่นแขกดำอยู่ทางโน้น แล้วก็ฮอลแลนด์ก็อยู่ทางโน้น
กับโกโก้ ฮอลแลนด์
ค่ะฮอลแลนด์ก็อยู่ทางโน้นสุกหลายลูกละ
งาช้าง
ค่ะเดี๋ยวมาดูต้นพิเศษพิเศษอีกหน่อยพี่ ผักกาดค่ะผักกาดค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นแปลงผัก
แล้วนี่ก็ ต้นชายา ชูคารส ที่เราไม่ต้องใช้ผงชูรส เวลาเราทำอาหาร
ผักชายานี่อร่อยนะคะ ไปผัดน้ำมันหอยก็ได้
ค่ะ ค่ะแก้หลายโรคด้วย
ไปทำต้มจืดก็ได้นะคะ
ละ ค่ะ นี่ผสมอันนี้โหระพาใหญ่มากจนต้นมันหักอ่ะ
<laughs> เมล็ดใช้เมล็ดปลูกเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวก็เก็บไว้อีกให้มันแก่แล้วเราก็เอาเมล็ดมันเพาะ
นี่ค่ะ สวนผักผักกาดนะคะ ผักกาด ผักกาดของ ที่นี่ไม่ใส่ไม่ใส่สารพิษเช่นเดียวกัน
นั่นไงดูที่หญ้าขึ้นอีกแล้ว
ไม่ใส่สารพิษเช่นเดียวกันนะคะ
อันนี้อันนี้ไปขอเข้ามาเนี่ยมาปลูกเนี่ยต้นใบยายาสูบอยากเห็นไม่เคยเห็น
ยาสูบ
ไม่เคยปลูกขอเข้ามาปลูกหน่อยนึงสวยมากเลยเนี่ยดอกก็สวย
เอาไว้ก็เพาะอีกหลายๆต้นนะคะ
อ่า เดี๋ยวรอมันออกลูกก่อนนี่ไงออกแล้วนี่นี่แก่แล้ว
เพาะอีกหลายๆต้น เห็นเขาบอกว่ายาสูบจะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
เอาไปทำแก้โควิดได้นะ
อ๋อเหรอคะ อันนี้ชาวบ้านเขาเอาไปตากแดด
เขากำลัง เขากำลังทำวิจัยกันอยู่
อืมไม่รู้เลยเนี่ยเนี่ยขอเข้ามาสี่ห้าต้นเนี่ย
จะ อันนี้เป็นจากข่าวนะคะ ไม่ใช่ดิฉันพูดเองนะคะ ก็นี่มีผักชีด้วยค่ะ
นี่ต้นหอม
โอ้โห
มะละกอ มะละกอนี่มีสองร้อยกว่าต้น
เป็น เรื่องที่น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ศรีพันธ์คำปัลล่านะคะ ที่ทำได้สำเร็จ
อ่า
และเธอก็เก่งมาก
นี่หญ้าขึ้นเลย <laughs> หญ้าเยอะเพราะเราไม่ได้ใช้สารเคมี เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทานดอกหอม เดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้จะเด็ดไปให้ดอกหอมอย่างเงี้ยเคยทานไหมคะ
เคยค่ะ แต่ว่า
นะ
ซื้อจากตลาด อ๋อ มันเริ่มออกดอกแล้วเหรอ
เริ่มออกดอกแล้วถ้าเราไม่เด็ด
เออดีจังอ่ะ
เนี่ย ดอกหอมอย่างเงี้ยผัดอร่อยผัดเจได้เลย
โอ้ เนี่ย อร่อยค่ะอร่อย
เดี๋ยวจะจะเด็ดให้คนตากล้อง
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราเดี๋ยวคลิปนานไปนะคะ ตอนนี้ก็ ขอจบวิดีโอคลิปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงก็หันมา หันมากินผักปลอดสารกันนะคะ มาช่วยกันซื้อจากพี่ศรีพันธ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ